สวัสดีครับ วันนี้พบกับสวนคุณแก่นครับ วันนี้เราจะพามาดูดอกกระเจียวในสวนนะครับ ที่ปลูกไว้ในสวน สวนคุณแก่นเราปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับ ปลูกหลายหลายหลายอย่าง เพื่อให้ มีรับประทานมีกินหลายอย่างนะครับ วันนี้ เราจะมาดูว่า ดอกกระเจียวนะครับ ที่เราปลูกเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว เป็นอย่างไรครับ นะครับ นี่คือดอกกระเจียวนะครับที่เราปลูกเอาไว้ นะครับ ดอกกระเจียวนี้เป็นดอกกระเจียวนาครับ เราไปขุดมาจากที่นาของเรานะครับ เนื่องจากว่าที่นาเรานะครับ คือ ดอกกระเจียวมีดอกกระเจียวเกิดที่ทุ่งนา แต่ว่า บางที่บางครั้งนะครับ ปลูกไว้ที่ทุ่งนาแล้วจะไปโดนยาฆ่าหญ้า ตายนะครับ พอตายไปแล้วก็จะสูญพันธุ์หมดครับ เพราะปัจจุบันนี้มีการฆ่าใช้ยาฆ่าหญ้าเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งก็รู้สึกว่าเสียดาย ถ้ามันตายไปแล้วก็จะเสียดายนะครับ มันก็จะสูญพันธุ์ไป ก็เลย ได้นำจากที่นามานะครับ เอามาปลูกไว้ นะครับ ในสวน นะครับ ปลูกไว้ที่ คลองไส้ไก่นะครับ โดยปกติธรรมชาติของ ดอกกระเจียวนะครับ จะชอบความชุ่มชื้นโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับ เขาจะ โผล่ขึ้นมาตอนหน้าฝนโผล่พ้นจากดินนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งแล้งจัดๆก็เป็นเขาก็จะแห้งไปครับ พอช่วงหน้าฝนเขาก็จะ โผล่ขึ้นมาพ้นจากดินครับ อย่างในสวนเรานะครับ ก็แห้งไปครับช่วงหน้าแล้งนะครับ ตรงนี้ครับ นี่กำลัง ตรงนี้เป็นดอกกระเจียวที่กินได้นะครับ รับประทานได้ สามารถทำนำไปประกอบอาหารได้นะครับ ตอนนี้เมื่อเช้าเพิ่งตัดหญ้าไปนะครับ เพิ่งตัดหญ้าให้เข้าไป ก็ออกดอกเยอะแยะมากมายนะครับ เขาชอบความชุ่มชื้นนะครับ นี่ปลูกไว้ ก็ไม่เยอะนะครับ ก็จะ ทยอยขยายออก ให้เต็มสวน นะครับ เดิมทีจะมีคลองไส้ไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่คลองไส้ไก่ให้เต็มสวนหมดเลยนะครับ คลองไส้ไก่เดิม ที่เมื่อก่อนนะครับ ใช้ในการลำเลียงน้ำไปรดต้นไม้ในสวนนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้ท่อแทนแล้ว นะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะเปิดน้ำลงคลองไส้ไก่ได้เหมือนเดิม ก็เวลารดน้ำนะครับ เราก็ใช้วิธีการเปิดลงคลองไส้ไก่นะครับรดน้ำให้กับดอกกระเจียวนะครับ นี่ยาวเลยครับ ยาวเลยออกดอกเยอะนะครับ ออกดอกทุกกอนะครับ มีดอกทุกกอเช่นตรงนี้ครับ มีหลายดอกเลยทีเดียว นะครับ แต่ไม่มีเวลาเก็บ เก็บไปกิน เก็บไปรับประทานเลยครับ ช่วงที่เขาออกดอกเราก็ไม่รู้นะครับไม่ได้มาดู นะครับ นี่นี่ก็มีหลายดอกครับ ตรงนี้ก็มีหลายดอกครับ มีทุกกอนะครับ ตรงนี้มีผักหวานแซมอยู่ด้วยครับผักหวานบ้าน ตรงนี้ผักหวานบ้านนะครับ แซมอยู่ด้วย ก็ยาวมาครับ มีผักหวานบ้านแซมอยู่ด้วยเอามาแซมด้วยกันเพราะว่า ผักหวานบ้านก็ชอบความชุ่มชื้นนะครับ ดอกกระเจียวก็ชอบความชุ่มชื้นนะครับก็เลยเอามาไว้ด้วยกันนะครับ นี่เยอะทีเดียวครับ เยอะ ตรงนี้มีกระเพราด้วยครับ เกิดขึ้นมาครับ ยังไม่ได้ถอนหญ้าออกนะครับ มีกระเจี๊ยบด้วยครับ กระเจี๊ยบก็มีนะครับกระเจี๊ยบเขียว มีกระเจี๊ยบแซมด้วยครับ มาถึงตรงนี้ครับมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่คือกระเจียวที่เราปลูกเมื่อปีที่แล้ว นะครับ ต่อไปเราก็จะขยายแล้วครับขยายไปตามคลองไส้ไก่นี่คลองไส้ไก่ยาวไปอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะขุดออกครับแล้วก็ไปปลูกตามคลองไส้ไก่ นะครับเพื่อให้เต็มทั้งหมดเต็มพื้นที่ของคลองไส้ไก่ครับ ทีนี้เราก็จะมี กินนะครับเยอะๆเลยนะครับคลองไส้ไก่เราจะปลูกสองข้างของคลองไส้ไก่ครับ นี่นะครับ นี่คือคลองไส้ไก่ นะครับแล้วก็ยังมีอีกครับไม่ได้มีแค่นี้นะครับคลองไส้ไก่ยาวไปทางทางทิศเหนืออีกครับ หลาย หลายช่องครับคลองไส้ไก่นะครับ ก็ เป็นพืชอีกชนิดนึงนะครับที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ถ้าเราปลูกแบบว่า เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับเหมาะมากๆนะครับในการที่จะปลูกนะครับ แล้วรับประทานได้รสชาติอร่อยหอมนะครับ รับประทานกับน้ำพริก หอมหรืออาจจะประกอบอาหารแบบอื่น อาจจะนำไปแกงก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ที่สำคัญมีความสวยงามเห็นแล้ว สบายตานะครับเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับเนี่ยสวยครับ ครับ ก็ น่าดูน่าชื่นชมนะครับน่าชมน่าดูน่าชมสบายใจสบายตา นะครับ ก็ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ เรา ก็ไม่ควรจะมองข้ามนะครับ นะครับสำหรับสวน เกษตรอินทรีย์นะครับ น่าปลูกมากๆครับ เพราะว่าปลูกง่ายไม่ต้องใส่ปุ๋ย นะครับ ไม่มีแมลงรบกวนด้วยนะครับที่สำคัญ มีแค่หญ้าแค่นั้นเองนะครับที่เป็นศัตรูพืชก็ไม่ถือว่า เป็นศัตรูพืชอะไรมากมายเพราะว่า ถ้ามีหญ้าก็มีความชุ่มชื้นนะครับเขาก็จะสร้างความชุ่มชื้นให้กับกระเจียวนะครับ ก็ พามาดูมาชมครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ